สวัสดีจ้า เคยสงสัยกันไหมว่าคนไทยมาจากไหน วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันดีกว่า โดยเราจะส่งเพื่อนของเราไปพิสูจน์ข้อสงสัยกัน
แนวคิดที่หนึ่ง เทือกเขาอัลไต
เราก็มาถึงเทือกเขาอัลไตกันแล้ว จากแนวคิดนี้เนี่ยก็จะบอกว่าคนไทยในอดีตอยู่บริเวณเทือกเขาอัลไตของเอเชียกลาง และมีการอพยพเรื่อยมาจนถึงดินแดนสุวรรณภูมิ
เราว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็ถ้าเราอพยพจากเทือกเขาอัลไตลงไป เราจะต้องพบกับอากาศที่หนาวเย็น กับทะเลทรายโกบีที่แห้งแล้ง ยากที่มนุษย์จะอาศัยอยู่
แนวคิดที่สอง บริเวณมณฑลเสฉวน
มาที่ใหม่กันดีกว่า ก็คือที่จีน มีหลักฐานก็คือ นี่ บันทึกจากการเดินทาง ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า คนไทยเคยอาศัยอยู่บริเวณทิเบตต่อจากจีน และมีการอพยพเรื่อยมาทางหยุนหนาน หรืออยู่บริเวณเสฉวน ฮุยเปอันฮุย และเจียงซีตอนกลางก่อนจะอพยพมาทางหยุนหนาน
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ก็มีแนวคิดมาหักล้างแนวคิดนี้แล้วไง
อ้าว
แนวคิดที่สามบริเวณคาบสมุทรมาลายูหรือคาบสมุทรอินโดจีน
คราวนี้เรามาที่เกาะกันบ้าง หลักฐานยืนยันก็มี คือได้มีศาสตราจารย์ทำการวิจัยหมู่เลือดขึ้นมาว่า คนไทยเนี่ยมีจำนวนยีนคล้ายกับชาวเกาะชวา แล้วยังมีคนยืนยันหลายคนด้วย เป็นไงล่ะ
เราว่านะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้บ้างอะนะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เราคิดว่าไม่ยอมรับอะ
งั้นก็ไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางอะดิโธ่
แนวคิดที่สี่บริเวณประเทศไทย
คราวนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยของเราเอง คนไทยมาจากประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นไปได้มากนะเนี่ย ต้องใช่แน่ๆเลย แถมยังมีหลักฐานยืนยันจากกะโหลกศีรษะ พร้อมทั้งร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์อีกด้วย เธอว่ายังไงล่ะ
เราว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะ ที่คนไทยในอดีตจะอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยน่ะ
เห็นไหมล่ะ แนวคิดนี้ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะ
แนวคิดที่ห้าบริเวณทางตอนใต้ของประเทศจีนและบริเวณทางตอนเหนือของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดจนบริเวณรัฐอัสสัมของอินเดีย
คราวนี้เราอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งมีการเขียนรายงานจากการสำรวจการเดินทางว่า คนไทยเคยอาศัยอยู่บริเวณนี้ แถมยังได้รับการยืนยันจากนักวิชาการจำนวนมากอีกด้วย
โห มีนักวิชาการยอมรับตั้งมากขนาดนั้น แถมยังไม่มีหลักฐานอื่นมาหักล้างอีกด้วย ต้องใช่แน่ๆเลย
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ เย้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 
เอาละ
เอาล่ะ เรามาสรุปแนวคิดทั้งหมดกันดีกว่า
เรามาสรุปแนวคิดทั้งหมดกันดีกว่า แนวคิดที่ 1 บริเวณเทือกเขาอัลไต คือคนไทยเนี่ยเคยอาศัยอยู่บริเวณเทือกเขาอัลไต และมีการอพยพเรื่อยมาจนถึงประเทศไทย แต่ไม่ได้รับการยอมรับก็เพราะต้องอพยพผ่านบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น และทะเลทรายแห้งแล้ง ยากต่อการอยู่อาศัยของมนุษย์
แนวคิดที่ 2 บริเวณมณฑลเสฉวน คือมีการบันทึกว่าคนไทยได้มีการอพยพจากทิเบตเรื่อยมาทางเสฉวน ฮุยเปอันฮุย เกียงซี และต่อมาทางยูหนานจนถึงประเทศไทย แต่ที่แนวคิดนี้ไม่ได้รับการยอมรับก็เนื่องจากมีหลักฐานมาหักล้าง
แนวคิดที่ 3 บริเวณคาบสมุทรมาลายู ถึงคาบสมุทรอินโดจีน คือมีนักวิจัยได้ทำการตรวจสอบหมู่เลือด แล้วพบว่าคนไทยมีจำนวนยีนคล้ายคลึงกับชาวเกาะชวา แต่ถึงอย่างไร แนวคิดนี้ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนัก
แนวคิดที่ 4 บริเวณประเทศไทย คือมีการสำรวจพบกะโหลกศีรษะและร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์ ทำให้มีความเชื่อถือว่าคงเป็นอีกแนวคิดที่เป็นไปได้
แนวคิดที่ 5 บริเวณตอนใต้ของจีน และบริเวณเหนือของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดจนบริเวณรัฐอัสสัมของจีน คือมีหลักฐานจากการเขียนรายงานบันทึกการเดินทาง และมีนักวิจัยยอมรับจำนวนมาก อีกทั้งยังไม่มีหลักฐานมาหักล้างทำให้ได้รับการยอมรับมากที่สุด
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
รีบเหรอแนน
เดี๋ยวมึงต้องไปแบบ
อย่าดิ
แล้วมันก็จะมีกับไอเนี่ยไอที่มันเป็นแก๊กๆอะตรงนั้น
อ๋อตอนนั้นเราเคยยืมอาจารย์มอสใช้
แก๊ก
เราก็ตัดทิ้งหมดเลย
อะไร
<laughs> คือยังไงก็ต้องตัดทิ้งหมดอ่ะ
หนึ่ง
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ก็มีแนวคิดมาหักล้างแนวคิดนี้แล้วไง
อ่า
แล้วก็อันดูซะ
กดอัดเสียง อีห่าจริง
อ่ะเบล เบลอ่าน อ่าน
ไอ้สัส
สัตว์ ข้าไม่กวนตีนกูแป๊บ
ทำไมต้องอิเซมิยาเกะด้วย
เพราะว่ามันเป็นของ ญี่ปุ่นเหรอแก
เออ
สวยจุง
อ่ะ
เขาไม่รู้เขาเห็นครั้งแรกเขาก็ชอบทลิสอย่าเสือกกูจะอัดเสียง
เบล
โอเค อยู่ไหน
หนึ่ง
เอาเฮียนี่ออก
กดก่อนนะแล้วอย่าลืมเว้น
โอเคเขาจะกดแล้วนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
คราวนี้เรามาที่เกาะกันบ้าง หลักฐานยืนยันก็มีคือได้มีศาสตราจารย์ทำการวิจัยหมู่เลือดขึ้นมาว่าคนไทยเนี่ยมีจำนวนยีนคล้ายกับชาวเกาะชวาแล้วยังมีคนยืนยันหลายคนด้วย